แพรวพราวแสงทองโพสต์อีกถึงวันนี้จะถูกเหยียบย่ำและทำลายแต่จะสู้ทั้งน้ำตา จากกรณีที่บิ๊กธิติวุฒิหรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ออกมาโพสต์ประกาศเรื่องราวสุดช็อกถูกภรรยานอกใจสุดเจ็บปวดเหยียบย่ำศักดิ์ศรีผัวและพ่อของลูกและความเป็นผัวของหัวหน้าวงมีหลักฐานทุกๆอย่างส่วนบุคคลที่3ก็ยังอยู่ซึ่งฝ่ายหญิงก็ออกมาโต้กลับว่าไม่ได้ชั่วพอที่จะทำร้ายครอบครัวก่อนลั่นกลับไปอีกว่านี่เหรอคำพูดลูกผู้ชายล่าสุดค่ะวันที่ 21 กุมภาพันธ์แพรวพราวแสงทองภรรยาของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้เคลื่อนไหวอีกครั้งหลังสามีประกาศช็อกโดนนอกใจจากคนในวงถูกหยามศักดิ์ศรีบุคคลที่3กินบนเรือนขี้รถบนหลังคาโดยเธอนั้นได้โพสต์ภาพขณะไปขึ้นเวทีโชว์ร้องเต็มวงพร้อมทั้งระบุข้อความไว้ด้วยว่าถึงวันนี้คนเคยรักเราจะไม่รักเราแล้วก็ตามไม่เป็นไรนะหนูต้องสู้เพื่อลูกทั้งสองคนและลูกอีกหลายคนในองค์กรบางครั้งเกิดปัญหาขึ้นกับองค์กรหนูจะปกป้องด้วยหัวใจของหนูมาโดยตลอดถึงวันนี้เขาจะเหยียบย่ำและทำลายแต่หนูต้องลุกขึ้นสู้เพื่อปกป้องทุกอย่างเอาไว้เพื่อปากท้องของคนอีกหลายชีวิตสู้สิถึงจะสู้ทั้งน้ำตาก็ตามและหลังจากที่โพสต์นี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างก็มีคนเข้ามาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามและเมื่อเข้าไปดูในสตอรี่ Facebook ของแพรวพราวแสงทองก็ได้มีการโพสต์อีกด้วยว่าขอบคุณทุกกำลังใจทุกข้อความที่ส่งมาให้นะคะขอบคุณที่รักและเป็นห่วงกันจริงๆค่ะ